คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณเป็นนักกีฬาที่มีทักษะยิ้มที่เก่งมากๆ ดังนั้นวันนี้เรามาทำการตรวจสอบตัวเองว่าเราเองมีทักษะการยิ้มดีขนาดไหน เคล็ดลับที่หนึ่งคือ คุณสังเกตตัวเองว่าในวันที่คุณแพ้ ในวันที่คุณท้อ คุณสามารถยิ้มได้ไหม ถ้าคุณยิ้มได้ในวันนั้นทักษะนี้คุณผ่าน ข้อที่สอง คุณยิ้มได้ในวันที่คุณชนะ อ๋อแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางคนไม่เคยฝึกทักษะการยิ้ม คุณจะรู้สึกว่ายิ้มนั้นมันไม่ได้มีความหมายสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณชนะหรือแพ้แล้วคุณยิ้มมันออกมาได้ แสดงว่าคุณมีความเจ๋งด้านทักษะการยิ้มและคุณจะรับมือกับทุกๆสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือแย่หรือร้ายสักแค่ไหน ข้อที่สาม คุณจะยิ้มได้ในวันที่คุณหมดพลังใจ จากความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง จากการทะเลาะเบาะแว้ง จากการไม่มีความเข้าใจกัน ทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่คุณก็ยิ้มได้ นั่นหมายถึงว่าคุณยิ้มให้กับตัวเองได้ และถ้าคุณทำได้ แสดงว่าคุณมีทักษะยิ้มแบบขั้นเทพเช่นกัน ไม่ว่าแพ้ชนะหรือเสียใจหรือหมดกำลังใจ คุณทำได้อะคุณยิ้มได้ แสดงว่าคุณเป็นนักกีฬาที่ยิ้มเป็น และสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคได้ทุกๆสถานการณ์ เพราะทักษะยิ้มที่เจ๋งของคุณ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันใหม่ ฝึกยิ้มกันค่ะ